สวัสดีครับ พ้อกับผมนะครับนพบ่าวอีสานขึ้นถิ่นครับทุกคน มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับที่เป็นสูตรขยายหัวเชื้อนะครับ หลังจากที่เราเฮ็ดหัวเชื้อไว้นะครับ หมักไว้7มื้อแล้วครับ ประมาณ5ลิตร ต่อไปเราก็สิมาขยายหัวเชื้อครับใส่ในถังใหญ่200ลิตรเนาะครับเนาะ สำหรับวัตถุดิบที่เตรียมนะครับก็สิมีหน่อกล้วย หรือว่าเป็นต้นกล้วยเลยก็ได้ครับเพราะว่าเขามีหัวเชื้อหน่อกล้วยอยู่แล้ว6กิโลครับ ต้นกล้วยสับ6กิโล นี่ครับ ต่อมาก็สิเป็น น้ำตาลทรายแดงนะครับใส่4กิโลครับน้ำตาลทรายแดง ยี่ห้อหยังก็ได้ครับ แล้วก็สิมีนมเปรี้ยวนะครับ1ขวด แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราเฮ็ดไว้นะครับ1ลิตรครับใส่1ลิตร แล้วก็มีแป้งข้าวหมากอีกอย่างนึงครับแป้งข้าวหมาก1ก้อนนะครับ เอามาแรกเขาก็มา ละลายน้ำตาลทรายแดงในน้ำก่อนครับให้เขาละลายก่อน ใส่ไปครับ4กิโลครับ อันนี้เขาสิเฮ็ด หมัก200ลิตรนะครับถัง200ลิตร ผมสิละลายใส่ในถังแยกต่างหากก่อนนะครับจึงเอาไปเทใส่มันจะง่ายครับ ถ้าเราเอาหน่อกล้วยใส่ถังแล้วเอาน้ำตาลใส่เอาน้ำใส่แล้ว มาคนมันสิเข้ากันยากนะครับ ต้องเฮ็ดละลายน้ำตาลก่อนครับแล้วค่อยเอาไปใส่ทีหลังครับมันจั่งสิเข้ากันง่ายเนาะครับ ครับ ผมนี่ใส่มือคนเลยครับ คนให้น้ำตาลมันละลายนะครับ เราจับเบิ่งนำครับว่ามันเป็นเม็ดเป็นเม็ดบ่ ใส่น้ำหลายโพด มันคนยาก ครับต่อมาเราก็บีบแป้งข้าวหมากใส่ในถังเลยครับ ผสมกับน้ำตาลไปเลยครับ ตามด้วยยาคูครับ นมเปรี้ยวครับยี่ห้อใดก็ได้ครับ ที่สำคัญคือหัวเชื้อจุลินทรีย์หน่อกล้วยของเราครับ ลิตรหนึ่งครับ เทลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันครับ นี่ครับ ใส่น้ำเหลือไว้ประมาณฝ่ามือนี่ครับ บ่ต้องให้เต็มถังมากครับ เดี๋ยวมันจะมีแรงดันขึ้นมานะครับ หมักไว้ 7 มื้อครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรขยายครับ เขาขยายมาจากหัวเชื้อที่เราเฮ็ดไว้นะครับ จาก 1 ลิตร ขยายมาเป็น 200 ลิตรครับ หลังจากนี้ก็เอาฝาปิดครับ ทิ้งไว้ในที่ร่มครับ แล้ว 7 มื้อก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่สิมีประโยชน์หลายอย่างครับ ซอยย่อยสลายอาหารให้พืชนะครับ ย่อยสลายปุ๋ย บางทีเขาให้ปุ๋ยให้หยังไปเขากินอาหารบ่ได้เต็มที่ครับ ต้องใส่จุลินทรีย์ในการย่อยครับ เฮ็ดให้ดินดีครับ ตัวนี้สามารถกำจัดกลิ่นพวกห้องน้ำกลิ่นหยังได้พร้อมนะครับ ถูหลังบ้านถูไอ้ปอกส้วม มันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นหยังเสีย เอารถราดด้วยครับ ผมว่าเข้าครับ กลิ่นหายครับ อันนี้เขาทดสอบมาแล้วครับ ดับกลิ่นได้ดีครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ